เบลล่า ภาพกรุ๊ปช็อต ไม่ใช่ภาพคู่แต่ก็รู้วิลชวิณนั่งข้างๆ มีเอกลักษณ์มาก เบลล่าราณี ภาพร่วมเฟรม รับประทานอาหารกับเพื่อนๆ และคุณแม่ปราณี มีวิลชวิณร่วมกรุ๊ปช็อตด้วย เป็นคู่รักที่เหมาะสมและหวานกันลงตัวมากๆครับสำหรับคู่ของเบลล่าราณีและวิลชวิณ นักธุรกิจแสนล้าน เครือ ซี พี ต้องบอกว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และมีการเปิดตัวพูดถึงกันอย่างเป็นทางการแล้ว ก่อนหน้านี้เบลล่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความสัมพันธ์กับวิลชวิณ ได้พูดถึงเรื่องอนาคตกันแล้ว เรียกว่าสเต็ปต่อไปของเบลล่าแฟนคลับรอวันวิวาห์เลย แต่ก่อนจะไปถึงภาพหวานวันวิวาห์มีภาพหวานของเบลล่ากรุ๊ปช็อตรับประทานอาหารกับแก๊งวงเพื่อนๆ และคุณแม่ปราณี แม้จะไม่ภาพของวิลชวิณ ออกมาร่วมเฟรมอย่างชัดเจน แต่ทรงผมต้องบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆ นั่งอยู่ข้างๆแฟนสาวเบลล่าไม่ห่างกันเลย เป็นเฟรมที่ไม่ต้องมีภาพคู่ก็สัมผัสได้ถึงความหวานและความละมุนเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ